มาส่องความปังนะคะของเหล่าคนดังระดับโลกที่จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม กับแฟชั่นบนพรมแดงงาน Met Gala 2021 ค่ะ เปิดฉากเรียบร้อยแล้วนะคะกับงาน เปิดฉากเรียบร้อยแล้วนะคะกับงาน Met Gala 2021 ที่คนดังระดับโลกจัดเต็มแฟชั่น เพื่อประชันโฉมบนพรมแดงค่ะ ต้องบอกว่าปีนี้หลายคนตั้งหน้าตั้งตารองานนี้กันอย่างมากเลยนะคะ เนื่องจากต้องหยุดไป 1 ปี เพราะว่าพิษโควิด -19 โดยงานครั้งนี้จัดขึ้นในค่ำคืนวันที่ 13 กันยายน หรือตรงกับช่วงเช้าของวันนี้ตามเวลาประเทศไทยค่ะ สถานที่จัดงานก็คือ Metropolitan Museum of Art นะคะ ที่มหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ซึ่งธีมในปีนี้ก็คือ In America A Lexicon of Fashion ค่ะ เพื่อเฉลิมฉลองแฟชั่นสมัยใหม่ของอเมริกันชน มาที่คนแรกกับนักร้องสาวชื่อดัง Billie Eilish นะคะ ที่มาในชุดเดรสฟูฟ่องสีพีชอ่อน สไตล์แบบซินเดอเรลล่าจากแบรนด์ออสการ์เดลาเรนตาค่ะ และทรงผมสะดุดตา ซึ่งเธอได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Holiday Barbie แล้วก็มาริลินมอนโร ดาราสาวผู้เป็นแฟชั่นไอคอนของโลกนั่นเองค่ะ ส่วนริฮาน่าสาวคนนี้ก็ปังมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าปีนี้เธอมาง่าย ๆ เหมือนจะเบา แต่เด็ดด้วยชุดโอเวอร์โค้ทของบาเลนเซียกาบอกเลยว่าแซ่บไม่แพ้กันค่ะ และมาที่คิมคาเดเชียนค่ะ เจ้าแม่แห่งวงการเรียลิตี้โชว์ที่ปีนี้มาแบบฮือฮามาก คือเธอเนี่ยไม่เน้นงานปักระยิบระยับหรือว่าโชว์ความเซ็กซี่แล้วนะคะ แต่ว่าปิดทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า ด้วยชุดสีดำเก๋ไก๋จากบาเลนเซียกาเช่นเดียวกัน ไม่ต้องเห็นหน้าก็รู้เลยค่ะว่าใคร คนนี้ก็มาเต็มมาก ๆ เลยนะคะสำหรับแรปเปอร์หนุ่มลิลนาสเอ็กที่ปรากฏตัวในชุดคลุมปักด้วยลูกปัดสีทอง ต่อด้วยลุคที่ 2 ค่ะที่เขาเนี่ยถอดเสื้อคลุมออกนะคะ เผยให้เห็นชุดเกราะสีทองด้านใน แล้วยังมีสเต็ป 3 ต่ออีกนะคะลิลนาสเอ็กค่ะดึงชุดเกราะออก พร้อมเผยชุดบอดี้สูททรงสลิม ที่ถูกตกแต่งด้วยคริสตัลและก็ลายพิมพ์อันเป็นเอกลักษณ์ของเวอร์ซาเช่แต่ละลุคนี่เรียกแสงแฟลชได้ไม่ยั้งเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมี 2 คนดังฝั่งเอเชียนะคะ คนแรกก็คือโรเซ่จาก Blackpink ที่เข้าร่วมงานในปีนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ในฐานะของ Global Brand Ambassador ของแบรนด์แฟชั่นชื่อดังอย่างเซนต์โลรองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือ CL อดีตสมาชิกวง 2NE1 ที่มาในชุดเดนิมสีซีด เปิดโชว์เรียวขาสุดเซ็กซี่ โดยลุคนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากชุดฮันบกค่ะ ออกแบบโดยอเล็กซานเดอร์แวงดีไซเนอร์ชื่อดังนะคะ มากับทรงผมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากยุคโบราณ เรียกได้ว่าแซ่บไม่แพ้ใครเลยละค่ะ